สวัสดีค่ะ สิบสอง ราศีค่ะ เราไปต่อที่ราศีมีนธาตุน้ำนะคะ กับเรื่องราวของดาวศุกร์ย้ายราศี ดาวศุกร์ของชาวราศีมีน ก็คือดาวตัวแทนของสัจจะเพื่อนการค้าการเดินทาง มีดาวฤตยู การเปลี่ยนแปลงปรับปรุงนะคะ เกี่ยวข้องกับการสมาคมเพื่อนฝูงนะคะ โยกหน้าแก่ลัคนาและเป็นดาวศุกร์มรณะ ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงมรณะมรดกตกทอดความเป็นความตายนะคะ การเดินทางไกลโยกย้ายเพื่อรับตำแหน่งหน้าที่ค่ะ ศุกร์ไปอยู่ในเรือนวินาศ ศุกร์อยู่ในเรือนราหูนะคะ ไปยาวๆถึงวันที่หนึ่งเมษายนนะ ดาวศุกร์ก็คือดาวตัวแทนของความคล่องตัวนะคะ อารมณ์ดีรักเพื่อนรักสังคมค่ะ สนุกสนานรักความสุขสนุกสนาน ชอบคบหากับคนต่างชาติหรือคนต่างถิ่นนะ ไปไกลถึงต่างแดนนะคะ ถ้ามีดาวเสาร์อยู่ด้วยจะมีความอดทนมากยิ่งขึ้น ได้รับการสนับสนุนจากอีกฝ่ายค่ะ ดาวศุกร์นะคะ พบกับดาวอังคารคู่มิตรวันที่สิบห้า มีนาคมอังคารคือการเงินรายได้ผลประโยชน์ตอบแทนและเป็นดาวอังคารสุภะความสำเร็จรุ่งเรืองเป้าหมายต่างชาติต่างถิ่นการได้รับการสนับสนุนและเป็นดาวจันทร์ในเรือนสุภะนี้ก็การลงทุนเกี่ยวข้องกับบุตรหลานบริวารคนอ่อนวัยกว่านะคะคนต่างถิ่นการเปลี่ยนแปลงนี้ ศุกร์อังคารศุกร์อยู่ในเรือนวินาศทางไกลห่างไกลอยู่ในเรือนราหูศุกร์ในเรือนราหูราหูทับลัคนานะคะพบกับความมั่นคงผูกพันกับหุ้นส่วนคู่ค้าเพศตรงข้ามมีดาวเกตกระตุ้นราหูให้ชาวมีนได้พบกับการเงินผลตอบแทนที่รุ่งเรืองก้าวหน้าค่ะ มาดูกันที่ชาวมีนค่ะ อันนี้ก็ราชาถือถ้วยนะคะ ผู้มีประสบการณ์ถ้าไม่เป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดน ก็เป็นคนที่มีความอ่อนโยน มีหัวคิดก้าวหน้าในการติดต่อค้าขายค่ะ รักเอาใจใส่ในสิ่งที่ลงมือทำด้วยประสบการณ์ อันนี้ก็ราชาถือเหรียญอะโอกาสเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามหุ้นส่วน การเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมสนับสนุนมีการเงินที่มั่นคงกับสิ่งที่รักและลงมือทำค่ะ ร่วมกันกับอีกฝ่ายค่ะ มีการลงทุนผลผลตอบแทนมั่นคงมีฐานะการเงินดี สถานการณ์นะ อันนี้ก็แปดถ้วยนะคะ ก็การโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ใช่ไม่นำพาให้เกิดความสุข ก็ห่างไกลออกไปไม่ขยายผลนะคะ อัศวินหนุ่มถือดาบนะแคล้วคล่องว่องไวทะยานมุ่งไปข้างหน้านะคะรีบร้อนเร่งร้อนที่จะลงมือทำร่วมกันกับ บริวารคนต่างถิ่นต่างที่กับการเปลี่ยนแปลงทางไกล ได้พบปะพบปะกับคนต่างถิ่นนะคะ อันนี้ หกถ้วยนะคะ ลงตัวแล้วค่ะ การ หวนกลับมาพบกันใหม่กับเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยหวนระลึกนึกถึงกับเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยกันนะคะได้พบปะติดต่อค้าขาย ไกลก็เหมือนใกล้นะคะกับการ พบปะ คนต่างถิ่นนอกถิ่นเกิดค่ะ ไปดูเพื่อนบ้านนะคะความว่าเพื่อนบ้านอาจจะไม่ได้หมายถึง คนรักคู่ครองนะอาจจะเป็นเพื่อนหรือพี่น้องหรือการติดต่อการสังคมนะคะ ศุกร์ในเรือนวินาศห่างไกลต่างถิ่นพบกับดาวอังคารคู่มิตรนะคะในเรือนราหูได้ลาภจากหนทางไกลค่ะ เพื่อนบ้านค่ะ The Death ดาวศุกร์มรณะนะ ความเป็นความตายคนต่างถิ่นมีเกณฑ์ชาวต่างชาตินะคะเป็น เพื่อนเก่านะคะ ความผันผวนเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปอ่ะรวยทั้งคู่เลยค่ะ ชาวมีนเองฐานะเศรษฐกิจดีอีกฝ่ายก็ดีได้มาจากงานทางด้านความเป็นความตายสุขภาพ คน จริงจังมุ่งมั่นนะคะพูดน้อยต่อยหนักค่ะ ดวงคนต่างถิ่นพบเจอแล้วก็จากพัดพรากเป็นเรื่องราวของเพื่อนเก่านะอันนี้มีการแข่งขันเกิดขึ้นนะคะ เขาอีกฝ่ายเพื่อนบ้านนี้เป็นคนสวสูงวัยแล้วเพื่อนเก่าค่ะเก็บตัวนะคะเป็นนักปราชญ์ราชบัณฑิตนะคะ วันสำคัญของชีวิตมีสองวันคือวันเกิดและวันที่เขาค้นพบแล้วว่าเขาเกิดมาเพื่ออะไร สุขที่ภายในไม่ใช่ภายนอกเป็นคน ต่อยอดโครงการศึกษาใฝ่รู้ไปยาวๆค่ะฮะคนเก่งนะคะ เป็นบุรุษสตรีผู้ทรงพลังอังคารดาวพุธและดาวเกตนะเกตทับลักษ์ค่ะเพื่อนเก่านะคะเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันสมัยร่ำเรียนเขียนอ่านนะคะพบกับราหูคนต่างถิ่นเป็นเพื่อนเก่า ที่ผูกพันกันเหมือนครอบครัว เป็นเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามที่เคย ให้ลาภผลร่วมกันค่ะเพื่อนเก่าค่ะ เป็นผู้มีสติปัญญาความรู้เก่งพลิกวิกฤตเป็นโอกาสคนฉลาดในการวางแผนไปยาวๆค่ะ เป็นผู้มีความรู้มีโอกาสเป็นครูบาอาจารย์หรือคนต่างถิ่นต่างชาติปลีกวิเวกห่างจากความวุ่นวายค่ะ